สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกันอีกครั้งกับเกม Roblox ตอนนี้ก็มาเล่นกันกับ map Dandy World วันนี้พี่ก็จะมาเล่นตัวฟินนะครับตัวปั่นเครื่อง มาเดี๋ยวเราใส่ trinket ของฟินก่อน ฟินอ่ะเอฟเฟกก็คือเมื่อเราซ่อมเครื่องเสร็จใช่ไหมมันจะวิ่งเร็วขึ้น 33% เป็นเวลา 10 วิงั้นก็ต้องเป็นสายซ่อมเครื่องปะพี่อาจจะเอารีโมท V ปะรีโมท
ใช่
V กับ ปัจแจหรือเปล่า อันนี้พี่กลับมาใช้มุมกล้องแบบข้างหน้านะครับมุมกล้องแบบไอ้หน้าตรงเนาะอันนี้ถ้าดูในไลฟ์ก็จะไม่เห็นนะอันนี้ในคลิปก็จะได้เห็นว่าพี่จะเอาหน้ามาเปิดในคลิปจะได้มีอะไรแบบที่มันต่างกันบ้างหน่อย มา เริ่มต้นหาเครื่องที่จะซ่อม ต้องรีบซ่อมเพราะเครื่องแรกเราใช้นี่เอ้าเขาซ่อมกันเร็วมากรีโมท V พี่ไม่ใช้ป่ะเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยเจอนี่ เฮ้ยจีจี้จีจี้จีจี้
โอ้จีจี้
แรกก็เจอจีจี้เลยเฮ้ยโอมาเมนต์ โอนาเมนต์โอนาเมนต์
สองอันติดกันเลยครบละ
ใช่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  ใช้เครื่องนี้ เสร็จแล้วเครื่องแรก
จีจี้รีเสิร์ช
เฮ้ย
อ้าวมีคนแตก
โดนอะไรตี
โดนกวางแดกไปแล้ว
ใครอ่ะ ตาแรกตายแล้วเหรอ
ไม่รู้มองไม่ทัน
ใครนะ
โดนรู้ดีดีกินไปเรียบร้อย
ห้องแรกก็ตึงแล้ว
ใช่ห้องแรกก็ตึงละ
ไปพี่รีบซ่อมพี่เจอเครื่องนึงแล้วครับเครื่องสุดท้ายแล้วอยู่กับพี่ถ้างั้นไปรอลิฟต์ได้เลย ไปรอลิฟต์ได้เลย
โอเคพี่มารอลิฟต์
พี่มีบอกน้องเลยไปรอลิฟต์ได้เลย
โอเค
ไปรอลิฟต์เลยไปรอลิฟต์เลยพี่บอกน้องเลย
บอกละบอกละ
ไปวิ่ง
บิ๊กเข้าลิฟต์ละ กวางสองตัว
เข้าเรียบร้อย
พี่บุ๊กมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ครบ
อ๋อน้องเบสไม่เข้าเหรอวันนี้ เบสตี้ไม่เข้า เขาอะไรติดธุระอ๋อไปเล่น Forsaken รอโอเคครับ ลืมดูเมื่อกี้มันขายแล้วว่าพี่ลืมดู
เมื่อกี้มันขายแต่ลูกอมกับลูกอมอันใหญ่
มา ไปต่อเลย เครื่องแรกตรงนี้พี่ขอแล้วกันเครื่องนี้
โอ้คนเยอะคนเยอะแล้วเก็บเทปยากขึ้น
โอ้ยโอ้โดนโอ้ยโดนตีเลยโอ้โหติดขอบประตูโดนตีไปทีนึง
มีตัวกวางนะ
พี่โดนตีพี่โดนตี
กับทิชา
โดนทีชาติตีไปเอ้ยเจอ bandage
เก็บเลยเก็บเลย
bandage พี่ขอแล้วกัน bandage พี่ขอ แล้วกันพี่ขอแล้วกัน
บิ๊กกำลังทำเครื่องหนึ่งอยู่
เฮ้ยใครจับ bandage อ่ะเมื่อกี้พี่โดนแล้ว
หยิบเลยบุ๊กหยิบเลย
เดี๋ยวเก็บไปก่อน bandage โดนตีทีนึง เอ้ย bandage มัน heal หนึ่งเลือดเลยใช่ปะ heal หนึ่งเลยก็งั้นใช้เลย
ใช่
ไม่ใช่ไอ้นั่น med kit med kit มัน heal 2พี่จำผิด ไม่ได้เล่นนานลืมเลย งั้นหยิบได้ก็รักษาเลย เรามีใครเป็นตัวฮิวหรือเปล่าเนี่ยพี่ลืมดู น้องคนไหนเล่นตัวฮิว
บิ๊กเป็นตัวฮิวเนี่ยแต่เทปหมด
อ๋อบิ๊กใช้สเปาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคงั้นพี่ไม่เก็บเทปนะ เดี๋ยวเทปไว้บิ๊กมาเอาเองแล้วกัน
ได้ถ้าบิ๊กเก็บทัน
โอเคครบหมดแล้วพี่กลับลิฟต์แล้ว
โอเคกลับลิฟต์เลย
ทัวร์นาเมนต์ไม่ได้เก็บเลยรอบนี้ ไม่เป็นไรกลับเลยก็ได้ เข้าลิฟต์เรียบร้อย ไปสู่ชั้นต่อไป
มาละ
ชั้น9
ด่านเดิมเลยอะ
มีคอสโม
เฮ้ยคอสโมกับตัวอะไร
หมาพิบโบ
เอ้ยหมา
เป็นหมา
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
พี่ไม่เก็บของตรงพื้นแล้วกันนะใครอยากแบบมือไวเก็บปุ๊บแล้วก็รีบวิ่งก็เอาเลย
โอเค
งั้นเราต้องรีบผ่านละห้องนี้มันยื้อไม่ได้อันตราย เผลอพี่จะใช้ไอ้นี่แหละบิ๊กวาลตรงนี้แหละจะได้ซ่อมตรงนี้เลย
เออใช้เลยก็ได้
รีบใช้รีบไป โอ้ยแม่งเอ้ยคอสโมคอสโมคอสโมเกือบตี โดนตีโดนตี
stamina หมด
stamina หมด โอเค stamina หมด stamina หมด stamina หมด หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอเคหลบได้ละรักษาด่วน พี่ขอยืนพักกันนะ stamina หมด
ถ้าบิ๊กฮิวไปก็โดนตีอยู่ดี
ก็ไปฮิวตอนนั้นก็ได้ก็ไปฮิวตอนที่เข้าลิฟต์แล้วก็ได้หรือออกมาใหม่ๆโอเคเก็บเลยโอเคเก็บเลยไป
ได้ เกต ไปลิฟต์เลย หน้าลิฟต์มีคอสโมระวัง
ไปครับ พี่เข้าละ
โอ้โอเค
ไม่เอ็นเขาหมาลืมเลยอ่ะ น่าจะไปเอ็นเขาหมา
บิ๊กลืมเหมือนกัน
โอ้โหไม่มียา สวยละ มีเยอะอยู่งั้นพี่ขอซื้อนี่แล้วกัน ซื้อป๊อปกับ speed candy มา ซื้อมาเพิ่ม stamina เมื่อกี้เกือบไม่ทัน เอาจริงเพียงเกือบไม่ทันเองไม่ทันไปรอบนึงด้วยโดนตี ชั้นนี้กี่ตัวครับ ชั้นนี้กี่ตัว
น่าจะสามตัวครับ
3ตัวเหรอเห็นคอสโมเมื่อกี้มีคอสโมตัวหนึ่ง
ใช่คอสโมมาหน้าลิฟต์เลยเมื่อกี้
บล็อกเทน คอสโมบล็อกเทน ลูดี้คอสโมบล็อกเทน
โอเค
ลูดี้คอสโมบล็อกเทนได้อยู่ โอเคครับเดี๋ยวไปดู เอ้ยค่านี้มัน stealth สูงกว่าแน่เลยเนี่ยน้องเดินแล้วมันไม่โดน stealth สูงมันเลยไม่เห็น เจอละ เรียบร้อยครบพี่กลับไปแล้วนะ
กลับเลยกลับเลยเสร็จละ
แค่เครื่องเดียว เข้าลิฟต์เรียบร้อยเฮ้ยโอเคชั้น10แบบรวดเร็ว เฮ้ยใช้ได้นะรอบนี้ ใช้ได้เหมือนจะเหลือคนน้อยก็ยังพอไหวอยู่ สวัสดีครับมามีใครมาใหม่เนี่ยสวัสดีครับ ซ่อมเครื่องเร็วขึ้น
ปั่น
ปั่นเครื่องเร็วขึ้น เฮ้ยท่านี้ไฟดับ
โอ้ ไฟดับ
ฮะไม่ดับอะไร
ไฟดับไฟดับ
มันดับอีกแล้วกีมันมีนั่นได้เลยใช่ปะถ้าดับอย่างนี้คือมีตัวไบรนี่ปะ
ใช่
ตัวสว่าง
มีลุยด้วย
จินเจอร์ฮะ อ๋อจินเจอร์คือตัวนั่นเหรอ จินเจอร์คือไอตัวนั้นปะไอตัวฮิวเพื่อนเหรอ
ใช่
มีจินเจอร์นะเมื่อกี้ ที่อยู่หน้าลิฟต์เก่าครับ1เครื่อง ชั้นนี้มี8 เครื่อง
เฮ้ยมีเจอจีเจอละ
โอเคชั้นนี้เครื่อง
ไอตัวแว่นทดลองอ่ะ
ลูดี้เหรอ ไม่ใช่ ไอ้โรเจอร์
ใช่โรเจอร์โรเจอร์ อยู่กับกระป๋องโค้กอ่ะ
อ๋อโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โห เกือบได้เฮ้ยเฮ้ยผมอย่าทีมอย่าเก็บ เกือบละ ตอนกลางคืนนี่มันสว่างเลยบิ๊ก ตัวเนี่ยลูดี้สว่างด้วยตอนคืน ตัวเป็นหลอดไฟเลยจมูกเป็นหลอดไฟปะสว่าง
ใช่
พี่หาเครื่องซ่อมก่อนนี่เครื่องอยู่ไหนหมด โอเคหน้าลิฟต์หน้าลิฟต์เปิดได้อ๋อใกล้เสร็จแล้วโอเค1เครื่องตรงนี้ถ้างั้นซ่อมให้เหลือ7เครื่อง อะไรอ่ะน้องบอกว่า
อ๋อเครื่องสุดท้ายอยู่ทางขวาลิฟต์
พี่รู้หรือยังว่าจะเจอวงเวียนชั้นที่20การันตี 100% อะไรคือวงเวียนนะโบเบตเหรอ ถึงโบเบตปะตัวโบเบตพี่เล่นตัวภาษาอังกฤษอะใช่ปะ แปลไทยเป็นวงเวียนเหรอ หรือไงมาถึงอีเวนต์เหรอแต่ก็น่าจะเชนน่าเป็นแหละครับชั้นที่20คือตอนนี้พี่ยังไม่ถึงเอาจริงพี่เล่นอะเกินแล้วมั้งแต่ว่าไม่รู้รอบนี้ถึง20ป่ะ ลองดูอะลองเล่นไปเรื่อยๆถ้าไม่โดนตีอะไรก็น่าจะถึงอยู่มั้ง
โอเค
เจอจากไหนคือสุดท้ายพี่หาไม่เจอเลย
มันอยู่ทางขวาเนี่ย
น่ะเข้ามา อ๋อโบเบตโอเคครับ ชั้น20มีคนเจ็บเหรอไม่มีเนี่ยไม่มีใครเจ็บมีแต่เนี่ยเดี๋ยวเราฮิวนั่นได้เอ้าเราจะฮิวเนี่ยเหรอจะฮิวให้เนี่ยเหรอ โอเคลองดาวไป เฮ้ยมันดับ2ห้องติดเลยนี่เอา
โอ้โห
โอกาสเราเอาลบมาแล้วนะโอกาสอะมัน
เฮ้ยมีคอสโม
ไม่พอ ช่วงนี้พี่คิดว่า Dandy World คนดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราน่าจะหาเกมRoblox หรือว่าตอนนี้พี่กำลังมีโปรเจกต์ใครมาดูไลฟ์เนาะพี่ขอ spoil ไว้ก่อนแล้วว่าเราเนี่ยพี่กำลังเริ่มจะอัดโปรเจกต์ไอ้นี่ครับ Minecraft 100 วัน น่าจะเป็นการลองเล่นแบบ100 วันครั้งแรกของพี่เลย ใช้เวลาในการตัดแล้วก็อัดเยอะมาก ไม่รู้ว่าต้องนั่นเท่าไหร่อ่ะ100 วันนี้มันอัดกี่ชั่วโมงในโลกจริงก็ไม่รู้อ่ะ แต่พี่น่าจะลองทำแบบนี้ดูครับ เพราะว่าตอนนี้เราถึงจุดที่ว่าคอนเทนต์เราต้องหาหลายๆเกมมาลองแล้วอ่ะ ตอนนี้จริงมันมีเกมอีกอันหนึ่งที่ใครดูใน Discord นะพี่ส่งไปอ่ะ ไอ้นั่นที่มันถ่ายรูปไคจูอ่ะอันนั้นพี่ก็จะซื้อมาเล่นอยู่ แต่รู้เล่นกับพี่บิ๊กแหละ โอเคนะใครมีเกมอะไรแนะนำก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับในช่องนี้เดี๋ยวพี่จะเปิดโหวตใน Discord เนาะ เกมที่นั่นมารวมๆกันมาเยอะๆครับแล้วพี่จะเปิดโหวตแล้วกัน แต่คงจะเป็นเกมใหญ่ๆเนาะถ้าได้โหวตเกมเล็กๆพี่อาจจะเล่นเองเลยครับ โอเคครับแต่ว่าหลักๆก็ยังลงช่องนี้เป็นไอ้นี่นะช่องนี้ก็จะลงตัว Roblox กับ Minecraft เป็นหลักเนาะ ปะเข้าลิฟต์ ก็เสร็จพอดีเลย ตอนนี้ก็จะลง Roblox กับ Minecraft เป็นหลักนะ ยังไงก็ไปตามในดิสเอาละกันนะครับว่าพี่จะเล่นเกมอะไรหรือแบบมีเกมอะไรมาโหวต ชั้นที่16เฮ้ยมันอะไรมา
เฮ้ยกระป๋องใหญ่
เฮ้ยขวดใหญ่ อะไรนะ หันมาหันมาเอ้ย ซื้อขวดใหญ่เออโอเคพี่กินโค้กเล็กแล้วก็ซื้อขวดใหญ่มาอันโย
แพ
อะไร
้
มีอะไร มีอะไรครับ
แพ้ร้อน
ก็เอง กินน้ำหน่อยเสียงแห้งมาแล้ว
กินน้ำหน่อย
เสียงเป็นตัวลาย
บ็อกเทนลุย
ฮะ เฮ้ยกินดิ้งกินดิ้งกินดิ้งโบเบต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 
เอ้ยสแคป เอ้ยโบเบดเหรอ
โบเบตโบเบตพี่โดนเอ็นเขาละพี่โดนเอ็นเขาโบเบตละ
โอ้ ขอหน่อยขอหน่อยขออิงเขารอบนึง ได้รีเสิร์ชโบเบตแล้ว
โอ้โห จรวดมัน เอามันยังตามพี่มาอยู่เลย
เฮ้ยมีสแคปด้วยระวัง
โอเค อยู่ตามละ ได้อยู่ของพี่มันบังสายตาอยู่
โอเค
ตัวเราเห็นว่าบล็อก
ทำต่อเลย
โอเคบล็อกมันไปเจอรูดี้แทนละ ก็สุดท้ายแล้วกลับลิฟต์เลยสุดท้ายแล้วกลับลิฟต์เลย
โอเคโอเค
โอ้มันเห็นโอ้ ดีเดียวเองดีเดียวเอง มันเห็น
รูดี้กำลังเดินกลับอยู่
มันเห็นนิดเดียว พี่ทำบิ๊กพี่ทำดีกว่าบิ๊ก
โอเคโอเค
ทำพี่ทำ บิ๊กเข้าไปดูโบบี้ไอ้โบเบตอยู่ไหน
หน้าลิฟต์มี scav กับโบเบต
โอเค
ตรงกลางมีเต็มเลย
งั้นไปทางซ้าย ไปวิ่งซ้าย
โอเค
วิ่งซ้ายวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายครับพี่
ซ้าย
เดินเราก็ได้เดินก็ได้ไม่ต้องวิ่ง
ข้างหน้าจะไปเจอ scav
เดินเราก็ได้เดินก็ได้ไม่ต้องวิ่ง
จะไปเจอ scav นะ
เดินเราก็ได้เดินก็ได้เดินก่อนเดินก่อนเดี๋ยวเราเตรียมวิ่งเดี๋ยวเราเตรียมวิ่ง
โอเค
วิ่งเลยวิ่งเลยไม่มีแล้ว scav วิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งเลยพี่
เอาน้องอ่ะ น้องมาโอเค
มาแล้วมาแล้ว
รอดโอ้โอเคชั้นนี้ตึงจัด เหลือแค่3 คนเอง
โอ้โหตายไปเหยียบ
ไปก็เรียบเลย stamina ใช่ stamina หมดบ่อย โอ้ชั้นนี้ก็จะผ่านน้องบอกว่าชั้น20ใช่ไหมเจอแน่นอนแต่โอเคเดี๋ยวเราไปดูน่าจะถ้าเราได้เจออีกรอบมันจะกี่เปอร์เซ็นต์ละ research พี่ โบเบตเจอน้อยมากเลยถ้าเจอชั้น 20ถ้าเจอชั้น20ก็น่าจะ
บุ๊กเก็บครบสองอันนะ
เท่าไหร่แล้วน่าจะ50ยัง
14มันชั้นละ5 บวก 2อ่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูก็แล้วกันโอเคครับ ถ้าโบเบตสั่นกระดิ่งห้ามเก็บของโอเคครับ อ๋อถ้าใครจะเล่นด้วยต้อง add เพื่อนพี่มาแล้วกันครับ add เพื่อนมาบุ๊ก Smoothytea เอ้ย SmoothyteaGaming ครับใช่หวะ Smoothytea ดิ นั่นเลยกดอ๋อมีโคอี้ใช่ไหมกดตรงเนี้ยครับลองย้อนคลิปดูหรือไม่ก็ไปตรงหน้าชุมชนก็ได้หน้าชุมชนพี่จะใส่ชื่อ
มีผี ใช่
Roblox พี่ไปอยู่ ตอนนั้นก็เห็นชื่อครับ ตัวอะไรเห็นบ้างวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะไม่ใช่โรเจอร์ตัวอะไรวะนะ
มันมีทีช่ามีบ็อกเทน มีโคเน่
ไปครับ
มีอะไรอีกไม่รู้อ่ะ
ต้องกระลานเท่านี้
เฮ้ยโดนเห็น บ็อกเทนอยู่ตรงกลางนะ
อยู่ห้องอยู่ลิฟต์ปิด ลิฟต์ปิดอะไอ้ลิฟต์ที่มันปิดอะ
โอเค เลือดพี่บุ๊กเหลือเท่าไหร่
หนึ่ง
โอเค
ไม่รู้ถึงทัน20ป่ะเนี่ย bandage ในด่านเจอแค่อันเดียวเองนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย รอบนี้ bandage น้อย ตัวอะไรเห็นวะ ป๊อปปี้เห็น ไม่ใช่ป๊อปปี้ตัวอะไรปะนะบล็อกเหรอ ไปนู่นละ อุ้ยซ่อมผิดมันมา
ไม่มีตัวล่อมันมา
พี่ซ่อมแตกเมื่อกี้ ทิชาเห็น ข้างในเหลือเครื่องต้องซ่อม กี้ที่พี่ซ่อมไม่เสร็จหนึ่งเครื่อง
เหลืออีกสี่เครื่อง
น่าจะด้านในหมดเลย แถวด้านในด้านหลัง
อ๋อตรงกลาง ทางขวามีทิชา
ทางซ้ายเดี๋ยวทางนั้นทางซ้ายมีรูดี้กับบล็อก
โอเค
ที่ตามไอ้ที่นี่ไปรูดี้มันเดินไป
โอเค
เฮ้ย เฮ้ย กดไม่ได้
เฮ้ยอะไรอะ
เกมค้าง
เอา
เกมค้าง เกมค้าง โอ้โหหลี
ไม่โอ
เรียบร้อยทำไมน้องไม่เดินอ่ะ ทำไมน้องไม่เดินเพราะว่าพี่มันหลุดแล้วไงนะฮะ
เอา
เรียบร้อยคนหลุด
เนตหลูดอ่ะ
คนหลุดแล้ว โอ้ไม่ต้องถึงชั้น 5ชั้น20 หรอกหลุดละ
อ่าฮะเออ
เรียบร้อยออกพี่ทำอะไรไม่ได้พี่ค้างไปแล้วอ่ะเบียดพี่ค้างปะตอนเนี้ย
ครับ พี่บุ๊กตายไปแล้ว
ตายไปแล้วโอเคไม่มีเหตุผลที่พี่จะอยู่ละ โอ้จบอย่างนี้เหรอโอเคงั้น part นี้ก็น่าจะจบเท่านี้แล้วสำหรับเกม Dandy World นะครับ เดี๋ยว คราวหน้าถ้าน้องๆอยากให้พี่เล่นเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาเยอะนะหรือว่ามีคนดูเยอะพี่ก็อาจจะกลับมาเล่นนะครับโอเค อันนี้น่าจะตัดเป็นคลิปได้คลิปหนึ่งพอดีไปละ